สวัสดีครับผมสวัสดีพิณบ้านท่าเรือนะครับอัปเดตพิณสิทธิ์ใหม่นะครับนี่ก็มาแนะนำนะครับอ่าลูกค้าสอบถามเข้ามานะครับ ก็เตรียมจะส่งให้ลูกค้านะครับ พิณสาม contact นะครับผมสามปิกอัพนะครับนี่ครับ ครับ จะมีให้เลือกทั้งไฟฟ้านะครับแล้วก็โปร่งไฟฟ้านะครับ นะครับผม ก็คือนะครับไฟฟ้านะครับก็จะไม่ได้เจาะนะครับไม่ได้เจาะ นะครับไม่ได้เจาะโปร่งนะครับตัวนี้โปร่งไฟฟ้าเจาะโปร่งคือสามารถดีดเวลาเราไม่เสียไฟเราดีดเล่น นะครับผมก็จะมี นะครับผมอยู่ไฟฟ้านี่เป็นตันเลยนะครับผมเสียไฟอย่างเดียวนะครับ นะครับรูปแบบเดียวกันนะครับสาม track นะครับ หนึ่งสองสามนะครับ contact คู่ contact เดี่ยวนะครับผสมสารแล้วก็มีสวิตช์นะครับเหมือนกันนะครับนะครับตัวต่างๆนะครับ นะครับ นะครับ หัวพญานาคเหมือนกันนะครับนี่ นะครับไม้ท่อนเดียวนะครับ วงไฟฟ้าแล้วก็ไฟฟ้าสาม contact นะครับแนะนำ ครับขายเล็กได้นะครับราคาเดียวกันนะครับ ค่าตัวอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ นะครับ ที่มาตรฐานนะครับโปร่งไฟฟ้าแล้วก็ ไฟฟ้า นะครับ นี่นะครับ พิณบ้านท่าเรือนะครับขอบ ขอบคุณครับ ละบาทรวมส่งนะครับผม มีเก็บปลายทางนะครับผม สินค้ามาตรฐานออกงานได้เลยนะครับก็จะมีคู่มือนะครับสายสะพายแล้วก็ปิกนะครับ แล้วก็สายพิณสำรองหนึ่งชุดแล้วก็สำหรับสายแจ็คนะครับผม นะครับ นะครับผมลองเสียบดูนะครับนี่นะครับ นะครับผม มีสวิตช์นะครับนี่นะครับแยกเสียงต่ำสูงกลางนะครับนี่ครับเพราะว่าแยกมีสาม contact นะครับผม สามารถแยกได้นะครับผม นะครับ ครับผม ปรับให้พอดีนะครับ นะครับ นะครับสาม contact นะครับเสียงมาตรฐานนะครับเราสามารถปรับที่ลำโพงนะครับ ปรับแต่งได้นะครับหรือถ้ามีเอฟเฟกต์ก็ สามารถ ปรับแยกเสียงได้นะครับ พิณนะครับเตรียมจะส่งทั้งโปร่งไฟฟ้านะครับเดี๋ยวไฟฟ้านะครับ นะครับพิณบ้านท่าเรือนะครับใจก็สอบถามนะครับผมครับ